โอ้โห นี่มันพ่อหมื่นลิตรหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่พ่อหมื่นลิตรหนานี่ถิ่นเอง
โอ้โห วันนี้ทำไมต้องแต่งตัวหล่อขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย คุณจะไปลอยกระทงเหรอคะ ใกล้ลอยกระทงแล้วนะคะ มีน้องหมาบ้านไหนกลัวเสียงพลุบ้างคะ บ้านนี้โชคดีค่ะที่กฐินเขาไม่กลัวเสียงพลุ แต่กลัวเสียงถุงก๊อบแก๊ป
แม่ไม่ต้องพูดจะเป็นการเป็นงานแล้วนะเนี่ยลอยกระทงปีนี้ถิ่นขอเป็นตัวแทนจากพอดี้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พ่อพ่อแม่แม่หันมาเพิ่มความใส่ใจในการดูแลน้องหมาน้องแมวและสัตว์เลี้ยงของทุกคนให้อยู่ในบ้านอย่างปลอดภัยจากเสียงพลุไม่เตลิดหายไปจากบ้านไม่ตกใจจนต้องจากลาไปดาวดวงอื่น
โอ้โห วันนี้พี่หมื่นถินมีสาระสุดๆ
เอาถิ่นก็ไม่ได้กินเก่งอย่างเดียวนะสาระก็มีอยู่ลอยกระทงปีนี้ถิ่นคงไม่ได้ไปลอยกระทงที่ไหนหรอกว่าจะแต่งตัวหล่อๆกินเม็ดๆพอดีอยู่ที่บ้านนี่แหละ
โอ้
แล้วดูพ่อเขานะคะ พยายามทำรูปหัวใจให้ลูกเขาค่ะ
ก็พ่อเขารักถิ่นแม่อิจฉาเหรอ ไม่ว่าวันไหนๆหรือเทศกาลอะไรขอแค่มีพอดี้ถิ่นก็มีความสุขแล้วงำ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 ขอให้น้องหมาน้องแมวและสัตว์เลี้ยงของทุกๆบ้านปลอดภัยจากเสียงพลุในเทศกาลแห่งความสุขนี้นะนี้ถิ่นไปก่อนบาย
คลิป